Thailand.
ข่าวใหญ่ในปี 2568 ที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศมีความสุข ต้องยกให้ข่าวนี้เลยกับการคว้าชัยชนะของโอปอล สุชาตา ช่วงศรีที่สวยจับใจจู สร้างประวัติศาสตร์คนไทยคนแรกที่คว้าตำแหน่ง Miss World 2025 มาครองได้สำเร็จ
สุชาตา ช่วงศรี Miss World Thailand
จากการประกวดที่ประเทศอินเดียเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2568 ปิดตำนานการรอคอย 7 ทศวรรษ มงฟ้านี้มาพร้อมกับความภาคภูมิใจ เป็นการยกระดับภาพลักษณ์ของนางงามไทยที่มีศักยภาพโดดเด่น สวย เก่ง ฉลาด ครบเครื่องการตอบคำถามของโอปอนั้นทัดใจคนฟังมากๆ ทำให้ชัยชนะของโอปอเป็นที่ยอมรับไม่มีข้อกังขาใดๆ ที่สำคัญเวที Miss World นางงามต้องมีโครงการเพื่อสังคมที่เข้มแข็ง ซึ่งเป็นหัวใจของการประกวด ซึ่งโอปอโดดเด่นด้วยโครงการโอปอ for Her ที่สร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับมะเร็งเต้านม และเพื่อช่วยให้ผู้หญิงเข้าถึงการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมอีกด้วย ย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของการได้เป็นตัวแทนประเทศไทยในการประกวด Miss World นี้เป็นการร่วมมือกันของไบอันมาคา บอสใหญ่เทโลเอนเตอร์เทนเมนต์ผู้ถือลิขสิทธิ์ในประเทศไทย และแม่ปุ้ยปิยพรแสนโกสิกแห่ง TPN ผู้คร่ำวอดในวงการนางงาม โดยเมื่อวันที่ 22 เมษายน 2568 ได้มีการจัดงานแต่งตั้งโอปอกับภารกิจพิชิตมงฟ้า โดยโอปอถูกสวมมงกุฎและสายสะพายเป็น Miss World Thailand ตัวแทนประเทศไทยอย่างสมบูรณ์ และครั้งนั้นเธอสัญญาว่าจะทำให้เต็มที่แม้จะมีเวลาเตรียมตัวก่อนไปประกวดเพียง 15 วันเท่านั้น
จะเติมเต็มชีวิตการเป็นนางงามเรา ครั้งสุดท้ายก่อนที่จะ move on ไปทำอย่างอื่นแล้วจริงๆ
แต่มารไม่มีบารมีไม่เกิด ในวันเดียวกันกับที่เธอได้รับมอบตำแหน่งสำคัญนี้ ทางกองแม่ Miss Universe ได้ออกประกาศปลดเธอจากตำแหน่งรองอันดับ 3 Miss Universe 2024 โดยให้เหตุผลว่าเป็นการดำรงตำแหน่งไม่ครบปี สร้างความงุนงงให้กับแฟนนางงามเป็นอย่างมาก เพราะโอปอไม่ได้มีการเซ็นสัญญาใดๆกับทางกอง Miss Universe
เคารพนะคะในดุลพินิจและที่สำคัญยังไงคนทั้งโลกก็จดจำแล้วค่ะว่าโอปอคือ Third Runner Up ของ MU 2024
แต่ถึงจะปลดก็ไม่เป็นไรเพราะตำแหน่งอยู่ไม่นานแต่ตำนานจะอยู่ตลอดไป นาทีนั้นต้อง move on และทำหน้าที่ใหม่บนเส้นทางนางงามต่อไป
Thailand.
เมื่อภารกิจสำเร็จโอปอได้มงฟ้าและเดินทางกลับประเทศไทย ในวันที่ 14 มิถุนายน 2568 ก็ได้สร้างปรากฏการณ์ Homecoming อย่างยิ่งใหญ่ ที่ต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์วงการนางงามไทย โดยได้มีพิธีต้อนรับอย่างสมเกียรติตั้งแต่สนามบิน ยันมาถึงขบวนแห่ที่อลังการ มหาชนคนเรือนแสนรอต้อนรับกันเต็มสองข้างทางด้วยความปลาบปลื้มยินดี
ขอบคุณทุกคน ที่ทำให้ชีวิตผู้หญิงคนนี้ รู้สึกมีค่าค่ะ
เรียกว่าชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้เป็นของโอปอคนเดียว แต่เป็นของคนไทยทุกคน สมกับเป็นมงฟ้าที่รอคอยกันมานานกว่า 72 ปี